ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอรบกวนให้แนะนำว่า GWorld เนี่ยคืออะไร
ครับสำหรับ GWorld นะครับก็คือ 3D Social Network นะครับ Position ของเราก็คือเป็น 3D Social Network แห่งแรกของเมืองไทยนะครับก็มีรูปแบบที่มันคล้ายคลึงกับ Facebook นะฮะการใช้งาน Social Network ปกตินะครับเพียงแต่ว่าเรามีการใส่เรื่องของความเป็น 3D เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นโลกเสมือนจริง 3 มิตินะครับแล้วก็เกมต่างๆในนั้นนะฮะก็คือเรียกได้ว่า มันเป็น Social Network ที่มีการ interact ได้มากกว่า Social Network ปกตินั่นเองนะครับ
ก็หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักเกมที่เป็น 3D นะครับ
ครับ
แต่พอ GWorld เนี่ยเรียกว่าเป็น 3D Social Network เนี่ยมันต่างจากเกมยังไงครับ
ครับ ก็ตรงนี้นะครับ GWorld เองเนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่มันเป็น ลักษณะการใช้งานนะครับที่เป็น Social Network ปกติด้วยนะครับแล้วก็มีความเป็น 3D ในแง่นี้ก็คือเราสร้างโลกนะครับของ Grammy ขึ้นมานะครับ Grammy เนี่ยมีคอนเทนต์ในหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเองจาก GTH นะครับหรือว่าการประกวดอย่าง The Star นะครับแล้วก็เหล่าศิลปินต่างๆ มากมายที่เรามีอยู่ ทั้งหมดเนี่ยเราสร้างเป็นโลก3มิติขึ้นมาซึ่งมันออนไลน์ได้นะครับนี่เป็น ฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ GWorld เลยนะครับเพราะว่าเราสร้างขึ้นมาจากความ real ความมีอยู่จริงของคอนเทนต์ของ Grammy นะครับแล้วก็นำเสนอให้กับผู้ใช้งานหรือว่า User ในมุมของการเสพ ความบันเทิงในรูปแบบที่แตกต่างไปนะครับเรียกได้ว่าอย่างเช่นว่าสมมุติว่าคุณเข้ามาที่ โรงหนังเพื่อดูหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับยกตัวอย่างก็คือคุณอาจจะไปสนุกสนานกับการดูหนัง นะครับของ GTH ในโรงหนังหรือที่บ้าน นั่นคือเป็นรูปแบบที่คุณดูใช่ไหมฮะแต่พอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยไอความเป็น 3D Social Network เนี่ยก็คือมันจะสามารถทำให้คุณเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในหนังเรื่องนั้นได้เลยนะครับก็คือคุณสร้างอวตารคุณเองขึ้นมา แล้วก็เข้าไปท่องอยู่ในโลกแห่งภาพยนตร์ของ GTH ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น ส่วนของธุรกิจเพลงของ Grammy เองนะครับเรามีศิลปินมากมายหลายร้อยชีวิตนะครับที่นี่เอง เราก็ จะสร้างความ real ขึ้นมานะฮะในโลก 3D Social Network ของเราในโลก GWorld แห่งนี้นะครับโดยการที่เราสร้างอวตารของศิลปินทุกคนนะครับที่เป็นมีตัวตนอยู่จริง แล้วก็มีชื่อเสียงของ Grammy เองนะครับเราสร้างขึ้นมาในรูปแบบที่มันเหมือนตัวจริงทุกประการเลยนะครับแล้วก็ ให้เขามีชีวิตโลดแล่นอยู่ใน GWorld สามารถที่จะเดินไปเดินมาพบปะผู้คนได้พบปะกับแฟนคลับได้จากทั่วประเทศเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยพอมันเกิด community แบบนี้ระหว่างตัวศิลปิน หรือว่าคอนเทนต์ของ Grammy แล้วก็ ตัว User นะครับสองฝั่งนี้มาพบกันปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อยใส่ความเป็นเกมเข้าไปในนั้นนะครับตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันแตกต่างนะครับระหว่าง 3D Social Network อย่าง GWorld กับเกมออนไลน์ทั่วๆไป ความเป็นเกมของ GWorld ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น หนังผีของ GTH คุณอาจจะดูที่ในโรงหนังหลาย ๆ เรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันน่ากลัวหรือว่าได้รับประสบความสำเร็จอย่างมาก ๆ อย่างเช่นพี่มากพระโขนงนะครับหรือว่าอย่างเช่นเรื่องเด็กหอลัดดาแลนด์สิ่งเหล่านี้คือปกติแล้วใน user ทั่ว ๆ ไปนะครับคนทั่วๆไปก็จะคุ้นชินอยู่แล้วกับการที่ได้ดูหนังเหล่านี้ในโรงหนังแล้วก็ประทับใจใช่ไหมครับมาที่ GWorld แห่งนี้เรามีการดัดแปลงคอนเทนต์เหล่านั้น เป็นในรูปแบบของเกม ออนไลน์นะครับอันนี้ก็คือมีความเป็นเกมเข้ามาเกี่ยวข้องละนะครับก็คือ user 1คนเวลาสร้างอวตารเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะแค่เข้าไปใน GTH Studio แล้วดูหนังธรรมดานะครับก็ตัวนี้ก็คือกลายเป็นว่าคุณสามารถที่จะเดินเข้าไปในหมู่บ้านลดาแลนด์จริงๆเลยได้เลยนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านลดาแลนด์เนี่ยเราก็สร้างอวตารของเหล่าบรรดา ตัวละครเด่นๆในหนังแต่ละเรื่องที่เป็นผีนะครับไม่ว่าจะเป็นมะขินวิเชียรจากเรื่องเด็กหอหรือพี่มากแม่นาคจากเรื่องพี่มากพระโขนงนะครับผมคือผีทุกตัวที่คุณเคยดูในหนังเนี่ยมันจะมาออนไลน์อยู่ที่นี่แล้วก็รอให้คุณเนี่ยไปผจญกับเขาแล้วก็ไปปราบผีในนั้นนะครับอันนี้คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเอาคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้วของ Grammy ของ GTH ที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วเนี่ยเอามาสร้างเป็นเกมซ่อนอยู่ใน GWorld นี่เองนะครับนี่ก็เลยเป็นข้อแตกต่างระหว่าง GWorld กับความเป็นเกมออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ
ครับผม แล้วสำหรับโปรเจกต์ GWorld เนี่ยครับมีเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็มีเป้าหมายคืออะไรครับ
ครับตัว GWorld เนี่ยนะครับที่มาที่ไปก็คืออย่างนี้ครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าตลาดเกมออนไลน์ในเมืองไทยนี่ใหญ่มากนะครับมีมูลค่าตลาดถึง 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาทในปีนี้กลุ่มผู้เล่นมีมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าในตลาดที่ใหญ่โตขนาด 4,000-5,000 ล้านบาทเนี่ยในเมืองไทยนะครับ Key Player ของตลาดเกมออนไลน์เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์จากฝั่งเกาหลีจีนญี่ปุ่นซะมากกว่านะครับ ตัวที่เป็นออนไลน์เกมจริงๆของเมืองไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จนี้ผมคิดว่าน่าจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับตรงจุดนี้เองเราก็เลยมองว่าเอ๊ะในเมื่อ Grammy เองนะครับมีคอนเทนต์อยู่เยอะอยู่แล้วแล้วก็หลากหลายรูปแบบ นะครับตรงนี้เราจะสามารถเอา engine แบบออนไลน์เกมเนี่ยใส่เข้าไปในคอนเทนต์แบบนั้นแนวทางการสร้าง GWorld ในรูปแบบของโลก3มิติเสมือนจริงอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาคอนเทนต์ของ Grammy เข้ามาใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ความเป็นเกมเข้าไปด้วยเนี่ยน่าจะสามารถทำให้ GWorld เนี่ยมีจุดที่น่าสนใจใกล้เคียงกับเกมทั่วๆไปได้นะครับนี่คือที่มาที่ไปของการสร้าง GWorld ขึ้นมาจาก base ความเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมของ Grammy นะครับนี่คือที่มาที่ไปของมันนะครับจุดมุ่งหมายของเรานะครับก็คือจะอยากให้ ผู้ที่ชื่นชอบ คอนเทนต์ของ Grammy นะครับไม่ว่าคุณจะฟังเพลงของ Grammy ติดตามศิลปินดังๆของ Grammy ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับหรือว่า Big Ass Paradox นะครับหรือว่าศิลปินคนไหนก็แล้วแต่ไม่ได้สายลูกทุ่งอย่างต่ายอรไทยนะครับหรือว่าตั๊กแตนชลดาหญิงลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าคุณไม่ได้ติดตามเพลงของ Grammy แต่คุณตามหนังของ GTH นะครับหรือว่าคุณไม่ได้ดูหนัง GTH ทั้งหมดทุกเรื่องเลยแต่คุณตามเหล่าเดอะสตาร์นะครับทั้งหมดเนี่ย ผมอยากจะให้ ทุกคนที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของแกรมมี่เป็นแฟนคลับของศิลปินหรือหนังหรือเหล่าศิลปินเดอะสตาร์ก็แล้วแต่จะสามารถใกล้ชิดกับ คอนเทนต์เหล่านี้ได้มากขึ้นในอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับคุณอาจจะมาที่นี่แล้วก็ สามารถที่จะพบปะกับศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับอย่างตอนนี้เรามีจัด live chat เกือบจะทุกวันเลยนะครับ live chat ที่ว่านี่ก็คือจะเป็นลักษณะที่ศิลปินนะครับอย่างวันนี้จะมีเกซึโนวานะครับเกซึโนวานี่คือจะมาทั้งวงเลยนะครับเป็นอวตารของเขา4 คนเข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินเป็นอวตารอยู่ใน GWorld อยู่ที่ Music Studio ใน GWorld นะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ย แฟนคลับมารอพบได้เลยจากทั่วประเทศ คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งรอว่าเกซึโนวาจะไปเชียงใหม่เมื่อไหร่นะฮะแต่ว่าที่นี่ก็คือเกซึโนวาจะมาเดินที่นี่เดินอยู่ใน GWorld ตรงเนี้ยคุณอยู่ที่เชียงใหม่คุณก็ออนไลน์เข้ามาเจอพี่เนมที่นี่ได้นะพี่เนมเขาก็จะพูดคุยด้วยเสียงตัวเองเข้าไป เวลาคุณเจอพี่เนมที่นี่อวตารหน้าเหมือนจริงทุกประการเพราะว่าพี่เนมเป็นคนออนไลน์จริงๆ และพี่เนมก็จะพูดคุยนะครับอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราเชิญต่ายอรไทยมาออนไลน์ที่นี่นะครับ คุณต่ายอรไทยนี่เขาก็จะพูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเองมากๆนะครับสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือจะมีแฟนคลับจากต่างประเทศมาด้วยก็คือมีจากฝั่งลาว เขาทราบว่าแบบเฮ้ยมันมีโปรเจกต์ GWorld อยู่ใช่ไหมฮะเขาก็จะออนไลน์เข้ามาแล้วก็ขอพบ พี่ต่ายอรไทยนิดหนึ่งเพราะว่าโอกาสที่จะเจอในโลกจริงนี้มันอาจจะยากใช่ไหมกว่าต่ายจะเดินสายคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วประเทศอะไรเงี้ยใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนคลับของต่ายเนี่ยเข้ามาแล้วก็พูดว่าเออพี่ต่ายหนูอยากจะฟังเสียงพี่ต่ายร้องเพลงสดๆให้ฟังสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย ต่ายเขาก็จะรู้สึกว่าเออได้สิเขาก็ร้องสดๆตรงนั้นเลยซึ่งแฟนคลับคือฟินไปเป็นอาทิตย์ นึกออกไหมฮะนี่คือเป็นจุดมุ่งหมายอย่างที่เรารู้สึกว่าเรา success แล้วเวลามีแฟนคลับที่เขาไม่เคยได้ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับต่ายตัวจริงเลยเข้ามาที่นี่แล้วก็บอกพี่ต่ายร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะหรือว่าพี่ต่ายเต้นให้ดูหน่อย ต่ายเขาก็จะเดินไปที่ dance floor ใน Grammy Gold ที่อยู่ใน GWorld เนี่ยฮะไป dance floor แล้วก็เต้นโชว์เลยแฟนคลับรู้สึกฟินมากแฟนคลับบอกว่า พี่ในคอนเสิร์ตพี่ยังเต้นน้อยกว่า <laughs> ในนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอีกภาพหนึ่งที่ เรียกได้ว่า แฟนเพลงนะครับแฟนคลับเนี่ยจะหาโอกาสได้ใกล้ชิดกับศิลปินของแกรมมี่ขนาดอย่างเงี้ยน่าจะยากนะครับอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายที่เรารู้สึกว่าเรา success มากๆนะครับ